สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางความฝันของแม่น้องณดานะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีฝันตื่นเต้นนะคะฝันว่าปู่กับย่ามาฮ้องบอกนะคะ ว่าเลขเข้าแล้วเลขเข้าแล้วนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะแม่น้องณดา
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือได้ยิน แม่น้องณดาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดี FC กูจักกันเนาะวะ
ฟังไทยฟังลาวเนาะมัก
ฟังไทยฟังลาว
เอกลักษณ์ของเพิ่นนะคะเพิ่นชอบว่า
ฟังไทยฟังลาวต่างประเทศ
สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวอย่างนี้เพิ่นเว้าเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะ FC เพิ่นก็อยากให้แม่น้องณดาการเว้าคลิปการนู่นนี่นั่นให้เว้าซ่าจักหน่อย บางคนเพิ่นฟังบ่ทันนะ
จ้า แม่นจ้า
ไม่รู้พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยพูดไป
เด้อ FC นุกก็พยายามเดี๋ยวจ้ะนุกก็พูดซ่าอยู่ แต่ว่ามันก็สิหลงไปอันเป็นตัวของเจ้าของนะแม่จ้า
จ้าเอกลักษณ์มันเป็นแบบนั้น
จ้า ก็อยากให้เว่าแบบซ่าๆดิพอเว่าไปน้อยๆนึงแป๊บนึงมันก็ไป
ก็ไปไว้คือเก่า
ทางเก่าแม่จ้าก็เลยโอ้ยแต่ก็สิพยายามเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิพยายามเฮ็ดอยู่จ้า
บางครั้งการแต่งตัวเนาะการแต่งตัวผู้ลางคนอาจจะว่า
จ้า
แต่ว่าเฮาเป็นตัวของตัวเองเนาะบ้านๆจ้า
แม่นแต่บางทีแม่ได้ว่าใส่สบายๆกับหนูก็คิดว่าบ่ได้ไปไสแม่จ้าคิดว่ามาถ่ายคลิปกับแค่ในบ้านนี่ก็เลยแบบใส่สบายๆมันร้อนนะ
จ้า คือได้ยินข่าวว่าอยากได้บ้านอยากได้ที่ดินบ่
อยากได้ทีว่ะก็เลยว่าอยากได้ที
สิไปซื้อที่ทางไหนล่ะ
ก็หาได้มีเงินพุ่นแหล้ว
บ่ทัน
จ้ายังบ่ทันมีเงินหลายปานนั้น
อยากได้บ้าน
จ้าอยากได้
เดี๋ยวนี้อยู่นำไผ
อยู่น้ำยา
อาศัยเพิ่นอยู่
อาศัยอยู่น้ำยามาจ้ะอยู่กับครอบเป็นครอบครัวใหญ่มาจ้ะ
ครอบครัวใหญ่เฮาอยากแยกตัวแต่ว่าเฮาบ่ทันมีเงิน
จ้าเพื่อ แม่นจ้ะ ก็เลยจมไปว่าจมจะจมไว้นี่แหละจมนี่แหละจมปากจมคอไหมพี่น้อง
ฝันติบัดนี้
บ้านนี้กลับไปพี่น้องฟันเมื่อคืนนี่
จ้า
อันนี้แจ๊กสิให้พี่น้องตีเอาเองเด้อ มันบ่ได้เป็นตัวเลขตัวหยังอันนี้ค่ะ
จ้า
ฝันดี จักสิก็ว่าฝันดีแหละแม่น้องดาคือว่าดีเด้
จ้า
แต่ว่าหนูมีตัวเลขพี่น้องแต่ว่าลองตีกันเบิ่งเด้อจ้ะ
ฝันจัง
ฝันว่าเขาเรียกหยังจะไปใส่เด้อมีเจ้ามีผอเฮง
มีนนทิยามีลุงเฮงมีไผอีก
มีผอเฮง มีอันมีปูกับยา
ปู่กับย่าก็ไปนำ
แม่นปูกับยาที่อยู่ในต้นม่วงนะไปนำใส่สูทเก่า
อ๋อปู่ย่าปู่ย่าอยู่หนองน้ำใหญ่นั่นไปนำ
แม่นจากน้องน้ำไปนำใส่สูทเก่า ภาพอยู่อันเก่าคือภาพอันเดียวอันคือเก่า
เหมือนที่เคยฝันทุกครั้ง
แม่นจ้ะ อันใหญ่กับมีผาโปกหัวคือเก่า
ที่ตอนขึ้นรถกับแบบนั้นเลย
แม่นจ้ะแต่หน้าตานี่ มันลางๆแล้วก็แปลกตั้งว่ามีเด็กน้อยผู้ชายผู้หนึ่งมานำ
เพิ่นบ่เห็นหน้าเพิ่นคัก เพิ่นก็เคยเว้าอยู่เดะว่าเพิ่นมีหลานเพิ่นตอนที่เพิ่นมาเข้าฝันว่าอยากได้บ้านบ่เอาหลังใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่สองคนกับหลานอีกผู้หนึ่งแม่นบ่ตอนนั้น
จ้ะแต่หนูบ่เคยเห็นผู้ชายกะสีไล่ๆกับลูกสาวหนู กับประมาณน้องนาดานะ
จ้า
เพราะว่าในความฝันมีน้องนาดาไปนำแล้วก็มีผู้ชายก็จะจับมือกันไว้จ้ะจับมือกับลูกข่อยนะ
อืม
แล้วมันเมื่อสิว่าเฮาสิไปไหว้พระอยู่วัดแซ่ห่างแต่ว่าสิข้ามจังหวัดเด้เฮาไปนี่คือรถไปแต่ในน้องความฝันน่ะ คือตัดภาพคือนางรถเฮาไปรถแบบว่าก็บ่ได้แน่บอกทะเบียนดอกจ้ะ นางรถไปว่าไปกับ
กำลังสิถามว่านางรถไผ
บ่รู้บ่ได้เห็นนั่นเลยในความฝันบ่ได้มันบ่ได้เจาะจงแบบนั้น
อืม
พระมันไปตัดคือว่าไปฮอดวัด
อืมฮอดวัดเลย
มีพระได้มีพระไปนั่งองค์หนึ่งพระเนี่ยแม่น้องได้ก็บ่เคยเห็นปานนุก็บ่เคยเห็นพระเนี่ย
อื
บัดนี้พากันไปเลยไปสิฮอดวัดแล้วก็เจ้าขีดเส้นเจ้าเห็นนั่นก็เจ้าแลนั้น
แล่นแข่งกัน
แลนแข่งกันบ่แม่นแม่นจ้ะ
แล่นแข่งกันขีดเส้นไว้
แม่นจ้ะเขาเจ้านับ1 2 3สิแม่นจ้ะก็เลี้ยงเฮาก็เลี้ยงข้างหน้ากระดาน
จ้า
สิแข่งกันไป
ให้ไผแล่นล่ะบัดนี้
แลนบ่กูคน
แล่นทุกคน
แม่นจ้ะและแม่นนทิยานะ อันบอกว่าโอ้ยกูสงสารอีเป้บอกเขาบอกว่าข่อยนะโอ้ยอีเป้มันสิไปนำเข้าได้บ่นอนมึงสิแลน
เออ โอ้ว่าแม่น้องณดาขาเป๋สิแล่นนำหมู่ได้บ่
แม่น แม่ในความฝันเจ้าว่าโอ้ยคาเปนะโอ้กูคืออีต้นคาเปแท้เนาะกูยันมึงได้โลอยู่เจ้าอ่ะ
ในความฝัน ยันได้ที่โหลหมู่
แม่นจ้ะบัดปรากฏแลนเข้าไปแล้วทั้งพระทั้งโยมแลนนำกันไหม
จ้า
ปัดแลนไปแล้วผัดคอยจะไปฮอดก่อนหมู่
จ้า
ผัดภาพตัดไปผัดเป็นอันปู่กับหยากับลูกข่อยแหละผู้เด็กน้อยผู้ชาย
ยืนอยู่เส้นชัย
ยืนอยู่ในหนาวัดเลย สิเข้าวัดคือเสียนไทยนะ
อืม อ่ะ
เลขเขาแล้วเลขเขาแล้วสี่ห้าคนนั่งกันแล้วนะ
โอ้คนชิงขนลุก
เลขเขาแล้วเลขเขาแล้วแต่ในความฝันกับบุรุเลขอิหยังเด้อ
โอ้ขนลุกพี่น้อง
แม่น้องดากับบุรุเลขอิหยังคนว่าเลขเขาแล้วเลขเขาแล้วว่าแต่ดีใจ
อืมโอ้ขนหัวลุกบัดนี้พี่น้อง
พระที่นำกันนะ พระที่ไปนำกันนะ
อืม
เพิ่นเป็นพระข่อยก็เป็นไอ้เนาะ
เป็นโยม
กระโดดข่อยไปโดดกอดเพิ่นกระโดดกอด
โดดกอดพระดีใจว่าเลขเข้า
แม่นกระโดดย่อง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 กอดกันบัดนี้เจ้าเรียกว่าอันอีอันเจ้าเอิ้นขาเป๊ะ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 เอ้ยข่อยนะเป๊ะพระพระพระเจ้าห้องอย่าไปกอดพระเป๊ะมันลืมแม่ลืมคือกอด
เออ เจ้าไปกอดพระ ดีใจลืมโตกระโดดกอดพระ
ดีใจ แม่นจ้ะ
อื
ก็เลยว่ากระโดดแย่ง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 ว่าเลขเขาแล้วเลขเขาแล้วก็จะเห็นมือสิได้เลขเขาแล้วเลขเขาแล้วควักเขาวัดนะไหมควักเขาวัดนะ
ม อื ม
ครั้งลูกคอยหน่อยคอยกันหน่อยผู้ชายก็บอกเลขเขาแล้วเขาแล้วสิ แต่ในฝันกับบริคิดว่ากับบริมีเลขเงี้ยดอกในความฝันเจ้าของดีใจโกรธกระโดดพระแย่ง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 
จ้า ดีใจแห้งกระโดดกอดพระเลย
แม่นเจ้าเดินว่าว้ายพระได้นะพระได้นะพระก็สร้างเด้อคอยดีใจอยู่เห็นสิแหละคอยก็เห็นจังสิแหละ
แม่
ในความฝันนะ
เมื่อมันเลขเขาหรือบ่แป้ง
แต่ว่าพี่น้องเบิ่งเด้อว่าเลขบ่มีเลขในฝันนะ
ในฝันบ่มีเลขแต่ว่าเลขที่เฮาที่ปู่กับย่าให้นี่คือมื้อที่ไปไหว้ปู่เนาะ
จ้า แม่นก็มีเลขสำนันแม่พี่น้อง
ที่ไปไหว้มีซ้ำนี่เด้อพี่น้อง
จ้า
FC อาจจะมี FC ใหม่ FC เก่านะคะ เลขมันก็มีซ้ำนี่นะคะเลข บ้านปู่นี่เป็น 13/9 นะคะเลขย่าให้นี่เป็น568นะคะเฮากับกันกับ598นะคะเลขปู่ให้ก็คือ80นะคะเฮาก็ตัดให้คือ68กับ98เลข798นี่คือแม่น้องระดาเก็บสลากกินแบ่งได้นะคะมีซ้ำนี่นะคะ
มันลงหลอกมันลงหลอกกันบ่วะ
ก็ ลงล็อกพอดีบ่แม่นว่าเลขจากเขาในนี่บ่
ในฝันนี้มีพระอีกพระก็ต้องมีแป๊ดข่อยวะไปกอดพระเต้นดองดองดองแม่นจ้ะ
พระองค์หนึ่งมันบ่ ว่าแม่นเลขจากเขาบ่แม่น้องระดา
ข่อยก็ว่าเขาได้เขาจะว่าเนาะเลขเขาแล้วเห็นมือสิได้เลขเขาแล้วก็แล้วแต่ข่อยก็แลทะลุไปเขาไปในวัดเลย กับพระนะ
เพิ่นว่าขนหัวลุกเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้บอกว่าเลขออกหยัง
บ่ได้บอก
บ่บอกแต่ว่าเลขเขาแล้ว
มีแต่ว่าเลขเขาแล้วเลขเขาแล้วข่อยกระโดดหันไปเห็นพระแลนกับข่อยมาจ้ะแลนคู่กันกระโดดใส่กันกอดกันแย่งแย่งแย่งเจ้าห้องพระเด้อนะพระเด้อนะ
โอ้ ห้ามไว้ก็บ่ฟังกอดพระเลย
บ่กอดเรียบร้อยแล้วค่ะว่าเป็นเรื่องจริงก็คือสิบ่เลยแหละสินพระข่อยว่า
<laughs> โอ
โอ้ยข่อยว่าตายแล้วฟันนั่นสิตื่นเช้ามาแม่กูฟันดีบ่วะไปกอดหัวพระข่อยวะหรือสิบาปปะ
้ เพราะว่าความดีใจของเฮาเนาะ
แม่นแม่นความดีใจไอ้จ้ะ
พากับมาแลนแข่งกันกับโยมบ่
แม่นตั้งแต่หนึ่งครับ1 2 3เนี่ยเป็นด้านกระดานแถวว่าไผสิฮอดหน้าวัดฮอดเสียนไส้ก่อน
คันเว้าก็เว้าเนาะคันตีเป็นเลขเนาะโยมกอดพระนี่นนทิยาจะตีเป็น498 พระเป็น8อันกอดก็เป็น9เนาะ
อืม ว่ากอดเราได้กอดกันเต้นย่องย่องย่องเลย
กอดก็เป็น 9แล้วแม่น้องรัตดาเป็นผู้ยิ่งเนาะอาจจะตี
ถามตับเป็นสามตัว
498 อันตีซื่อๆแต่ว่าสิบ่เขียนลงเด้อพี่น้อง
เออที่ซื้อได้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าความหมายเพิ่นบอกว่าเลขเขาแล้วนนทิยาว่าจะเข้าอยู่ในนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าตัวใดแม่นบ่
อยู่ในหันแหละ แม่นจ้ะ
ส่วนตัวแม่น้องระดามักตัวใดเนี่ยเอา
มันมีแปดข่อยวะแต่สิมักตัวใดเลย
มันมี8มันมีตั้ง68กับ 80
เพราะว่าพระไม่พระมันมีพระนะหัน
เอามันก็มี68กับ 80เด้อที่มี8
อืม จ้ะมันมีแปดทั้งเรียงกันทั้ง80 89 8นั่นนะนะหันแหละจ้ะพอกอดพระย่องย่องพระกอดข่อยไหม
เอาดีใจ
คำเป็นเรื่องว้ายดีใจตัวคำเป็นเรื่องจริงกับว่าไอ้สินหายแหละพระองค์นั้นอ่ะไปแล้ว
<laughs> ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นว่าถ้าบอกว่าเลขเขาแล้วพากันใช้ย่อมันบ่
อืม แม่น มีปูยาแล้วก็เด็กหน่อยสองคนมีลูกข่อยแหละผู้ชายข่อยบูจักผู้ชายนะ
เพิ่นยืนอยู่เส้นชัย
เพิ่นยืนอยู่หน้าวัดคือเป็นเส้นไส้แลนแลนมันแต่ว่าภาพตัดไปคือเพิ่นคือเพิ่นหอดก่อนข่อย
เพิ่นฮอดเส้นชัยก่อน
แม่น แล้วเพิ่นว่าว้าเลขเข้าแล้วเลยทั้งเด็กหน่อยทั้งผู้ใหญ่เฮ็ดมือใช่ไหมจ๊ะ
แล้ว นนทิยากับลุงเฮงยืนอยู่เส้นชัยยืนอยู่ไส
แลนเจ้าแลนตำลังสิข่อยแลนคู่กันแลนไปหน้ากระดานกันไป
อ๋อ อ๋อ
แต่เฮายังบ่ทันถึงแต่เพิ่นสี่คนน่ะเพิ่นถึงแล้ว
สี่คนถึงเพิ่นฮ้องบอกว่าเลขเขาแล้ว
แม่เลขเขาแล้วเลขเขาแล้วไม่ไหวเลขเขาแล้วเพิ่นว่าจังซี่ข่อยก็หันไปเห็นไปจังซี่เห็นพระกระโดดยึงยึงยึงกอดแล้ว
กระโดดกอดพระเลย
เออเจ้าว่าพระพระพระก็สร้างมันดีใจเหรอวะ
<laughs> แม่
อ๋อ แต่เขาบ่มีตัวเลขหรอกพี่น้องแต่ว่าคิดว่าเลขเขา
แต่ว่าสิตีก็ตีเนาะให้พี่น้อง FC ตีนะคะแต่ว่านนทิยาตีได้498
แม่นจ้ะอืม
489เพราะพระเป็น8อากอดเป็น9แม่น้องระดาเป็น4นะคะตีได้ซ้ำนั้นแต่ว่าจับว่าเขียนลงนะคะลักษณะการปูกับยาบอกว่าเลขเขาแล้วคิดว่าเลขอยู่ในนี่เขาเนาะ
แม่นจ้ะ
ให้โซ่อีกรอบนึงนะคะอธิบายอีกรอบนะคะเลขบ้านปูนี่มันออกเล่าแล้วนะคะแต่ว่าก็สามารถออกได้อีกนะคะเป็นเลขบ้าน19 13/9นะคะ13/9เลขบ้านเลขยาบอกจริงๆหางเดียวคือ568 นะคะเขาเขียนกันให้กับหัวคือ598นะคะเลขปูให้หางเดียวคือ80นะคะเลข2ตัวเขาตัดลงมาจะมี68กับ
5 6 8 กับ98กัน
98เลขสลากกินแบ่งแม่น้องระดาจับได้นะคะคือ
กันไว้จ้ะ เก็บได้
798นะคะ
เก็บได้798 3ตัว
798เพิ่นว่าเลขเขาแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าเขาตัวใด
เออเลขเขาแล้วเห็นมือสิได้เลขเขาแล้วเลยว่าสิ บ่ได้บอกว่าเลขตัวใด ข่อยก็กระโดดยึ้งเลยหันไปก็เห็นพระไหมจ้ะหันไปก็คือมันเฮาแหลนเรียงกระดานอยู่เนาะ
เรียงหน้ากระดานเรียง
คือห้างว่างไปก็เห็นเพิ่นก็เต้นย่องๆก็กอดกันแล้ว เจ้าว่าพระอันเจ้าเลยว่า พระได้นะพระได้นะพระก็สร้างหันยังมาจังหวะเลย
บอกไว้ก็บ่ฟังกอดคือเอา
แม่มันกอดไปแล้วไหมจ้ะมันได้กอดกันแล้วไหม
โอ้กอดแล้วมันเลย
เออมันเต้นย่องๆกับพระพระก็ดีใจนำกันไหม
ละดีใจว่าเลขเข้า
แม่นพระตรงนั้นก็จักว่าใส่ข่อยก็บ่เคยเห็นหน้าดอก นี่หน่อยผู้ชายข่อยก็บ่เคยเห็นหน้า
คุยแบบนี้
คือมีแต่ที่นำเดิมคือมีปู่กับย่าแล้วก็ลูกคอย แล้วก็เจ้าแล้วก็พ่อใหญ่เฮง
ดีเนาะ
เฮานั่งรถไปวัดว่าไปวัด แต่เฮาข้ามจังหวัดเด้ว่าจังไปจังหวัดอื่น
ข้ามจังหวัดไปไปนำกัน
ว่าจะไปไหว้พระไปยังสักอย่างแหละตัดพระไปในนางรถแต่บ่รู้รถคันใด ตัดพระไปก็คือมาเลี้ยงกันนี่นากระด้านนี่
อืม
เฮาสิพากันแล่นเข้าเส้นชัยผู้ใดฮอดก่อน
อืม
คนนั้นชนะก่อนนั่นแหละจ้ะ
จ้า
แต่ว่าประตูมันเป็นประตูอันเส้นชัยมันเป็นประตูวัด
ประตูวัดอยู่ประตูวัดเป็นเส้นชัยแต่ว่าเพิ่นตีเส้นให้แล่นแถวไผแถวมัน
แม่น แม่นจ้ะ เป็นตีเส้นแลนไผแลนมัน1 2 3มันเป็นเลขเรียงเลย1 2 3 แม่นจ้ะ
คือเขาเจ้าแล่นแข่งกีฬานี่ อืม
ภาพเฮาก็เฮ็ดขึ้นนักกีฬานะแม่นักกีฬาอันสิว่าสิเฮ็ดสิไปอย่างสิแม่นับ1 2 3หรือไปเฮาก็แล่นไปพร้อมกัน
เอ อ อืม อืม
แต่ว่า เฮา ภาพมันตัดมาอีกทีคือปู่กับย่าแล้วก็ลูกคอยแล้วก็ผู้น้อยผู้ชาย
เพิ่นไปยืนรออยู่ข้างหน้า
ไปยืนอยู่หน้าวัดแล้ว มาไหว้ไม่ไหว้เลขเข้าแล้วเห็นสิไม่ไหว้เลขเข้าแล้ว
อืม
แต่ว่าคอยก็หันว่าขึ้นมันก็บ่มีเลขอีหยังอะนะแต่หันไปอ่ะแต่เห็นพระกระโดดใส่กันแล้ว
อ่า อืมดีใจแฮง
ดีใจแฮงแต่ว่าพระก็บ่อยู่มันกอดไปแล้วไง
อืม
ทำเป็นธรรมดาคือว่าละ
ก็บ่อยากตีเป็นเลขคิดว่าเลขเขาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC แต่ว่าก็มี
แม่นๆจ้ะคำว่าเลขเขาแล้วแปลว่า
FC โทรมาอยู่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงเลขปู่เลขย่าไปเสี่ยง
อืม
เพิ่นฝันว่าได้พระทองคำ เป็นแม่ชีปะขาวอยู่ทั้งฟ้าลอยมาแล้วเอาพระให้เพิ่นพระเป็นพระทองคำเพิ่นคิดว่าเลขย่าจากเขาแล้วนะคะ
จ้ะ ว่าเลขเขาแล้วเลขเขาแล้วเพิ่นว่า
FC โทรมาบอกโอ้ขนลุกเลยพี่น้อง
ก็เลยบอกก็บ่ได้ถามว่าเลขอีหยังในความฝันเนาะมันก็บ่ละเอียด
ขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้
ปานนั้นแม่จ้ะ
FC สวัสดีแนวทางของแม่ระดาให้ได้สมความตั้งใจให้ได้ที่แล้วก็ให้ได้บ้านนะคะเรื่องรถเรื่องล่าไว้ที่หลังนะคะให้โชคให้มานให้ FC สวัสดีนำเด้อ
สาธุ อยากได้ที ไว้ทีหลังเอาที จ้ะ
FC ทางช่องเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะ แบ่งปันคือเก่าได้หลายได้น้อยเพิ่นก็แบ่งให้แม่น้องระดา ขอร้องหลายๆแม่น้องระดาบ่ต้องซื้อเด้อ
จ้าบ่ซื้อบ่ซื้อ